5. อเหตุกะสังคหะในคาถาสังคหะ 23 ทวาทาเสกาทัสสะทัสสะสัตตาจาติจตุพิโทอัฏฐารสาเหตุเกสุจิตตุปาเทสุสังคโหแปลความว่าอเหตุกะจิต18มีสังคหะ4ในคือมีเจตสิกประกอบ12 11 10และ7ตามลำดับ อธิบายในอเหตุกะจิต18มีสังคหะ4ในคือในที่1เจตสิก12ดวงได้แก่อัญญสมนาเจตสิก12เว้นฉันทะที่ประกอบในหาสีตุปาทะจิต1ในที่2กไก่เจตสิก11ดวงได้แก่อัญญสมนาเจตสิก11เว้นปีติฉันทะที่ประกอบในมโนทวาราวัชนะจิต1ขอไข่เจตสิก11ดวงได้แก่อัญญสมนาเจตสิก11เว้นวิริยะฉันทะที่ประกอบในโสมนัสสันติรณจิต1ในที่3เจตสิก10ดวงได้แก่อัญญสมนาเจตสิก10เว้นวิริยะปีติและฉันทะที่ประกอบในมโนธาตุ3คือปัญจทวาราวัชนะจิต1สัมปติชนะจิต2อุเบกขาสันติรณจิต2ในที่4เจตสิก7ดวงได้แก่สัพพจิตตาสาธารณเจตสิก7ที่ประกอบในทวิปัญจวิญญาณจิต10ข้อสังเกตอเหตุกาจิต18ดวงนั้นมีอัญญสมนาเจตสิกประเภทเดียวที่เข้าประกอบได้แต่ประกอบได้อย่างมากที่สุดเพียง12ดวงเท่านั้นเจตสิกอีกดวงหนึ่งคือฉันทะเจตสิกเข้าประกอบกับอเหตุกาจิตทั้ง18ดวงไม่ได้เลยเพราะฉันทะเจตสิกมีลักษณะที่เป็นความพอใจในอารมณ์หรือมีความปรารถนาจะกระทำต่ออารมณ์ส่วนอเหตุกาจิตนั้นเกิดขึ้นได้ด้วยอำนาจปัจจัยประชุมพร้อมกันไม่ได้อาศัยความปรารถนาจะกระทำต่ออารมณ์เหมือนจิตดวงอื่นๆเช่นโลภมูลจิตหรือมหากุศลจิตเป็นต้นเมื่อมีปัจจัยประชุมกันแล้วอเหตุกาจิตต้องเกิดทันทีเช่นเมื่อมีรูปารมณ์มีประสาทตาดีมีแสงสว่างและมีความตั้งใจมาประชุมกันจักขุวิญญาณซึ่งเป็นอเหตุกาจิตก็เกิดขึ้นฉะนั้นสภาวะของฉันทะเจตสิกจึงไม่จำเป็นต้องเกิดร่วมกับอเหตุกาจิตเลย คาถาสังคหะ 24 อเหตุเกสุสัพพัทธะสัตตาเสสายถาระหังอิติวิถาระโตวุตตาเตติงสวิทาสังคหาแปลความว่าอเหตุกาจิต18ดวงนี้มีสัพพจิตตาสาธารณเจตสิกประกอบได้ทั้ง7ดวงเสมอส่วนปกิณกะเจตสิก6ดวงย่อมประกอบได้ตามสมควรและเมื่อกล่าวโดยพิสดารแล้วย่อมนับสังคหะได้33ใน คาถาสังคหะ 25 อิฏฐังจิตตาวิยุตตานังสัมปโยคัญจาสังคหัง ยัตวาเพทังยะถาโยคัง จิตเตนะสามามุทิเสติแปลความว่าเมื่อได้เข้าใจสัมปโยคะในและสังคหะในที่ประกอบกับจิตเป็นนิจโดยในที่กล่าวแล้วย่อมแสดงถึงจำนวนเจตสิกเท่ากับจิตตามสมควรที่ประกอบได้อธิบายคาถานี้แสดงถึงการนับเจตสิกอย่างพิสดารตามสัมปโยคะในและสังคหะในซึ่งมีความหมายว่าเจตสิกดวงใดประกอบด้วยจิตได้กี่ดวงก็นับเจตสิกดวงนั้นว่ามีจำนวนเท่ากับจำนวนจิตที่เจตสิกนั้นประกอบได้คือ สัพพจิตตสาธารณะเจตสิก7ดวงแต่ละดวงประกอบกับจิตได้ทั้งหมด121ดวงสัพพจิตตสาธารณะเจตสิกมีอยู่7ดวงจึงนับจำนวนจิตพิสดารของสัพพจิตตสาธารณะเจตสิกทั้งสิ้น847ปกิณกะเจตสิก6คือวิตกเจตสิกประกอบกับจิตได้55ดวงวิจารได้66ดวงอธิโมกข์ได้110ดวงวิริยะได้105ดวงปีติได้51ดวงและฉันทะได้101ดวงปกิณกะเจตสิกเมื่อนับจำนวนพิสดารจึงมี488อกุศลเจตสิก14นับจำนวนโดยพิสดารได้83คือโมจตุกะเจตสิก48โลติกะเจตสิก16โทจตุกะเจตสิก8ถีทุกกะเจตสิก10วิจิกิจฉาเจตสิก1รวมนับอกุศลเจตสิก14โดยพิสดารแล้วได้83โสภณเจตสิก25นับจำนวนโสภณเจตสิกโดยพิสดารได้ 2,008 คือโสภณสาธารณเจตสิก19ดวงแต่ละดวงประกอบโสภณจิตทั้งหมด91จึงนับจำนวนโสภณสาธารณเจตสิกได้ 1,729 วิรติเจตสิก3แต่ละดวงประกอบกับจิตได้48จึงนับว่าจำนวนวิรติเจตสิกโดยพิสดารได้144อัปปมัญญาเจตสิก2แต่ละดวงประกอบกับจิตได้28จึงนับจำนวนอัปปมัญญาเจตสิกโดยพิสดารได้56ปัญญาเจตสิกมี1ดวงประกอบกับจิตได้79ปัญญาเจตสิกโดยพิสดารจึงมีจำนวน79ฉะนั้นโสภณเจตสิกเมื่อนับโดยพิสดารจึงมีจำนวนทั้งสิ้น 2,008 ดวงและเจตสิกทั้ง52ดวงเมื่อนับจำนวนอย่างพิสดารตามสัมปโยคะในและสังคหาในมีจำนวนทั้งสิ้น 3,426 ดวง สรุปความในพระอภิธัมมัตถสังคหะปริเฉทที่2นี้พระอนุรุทธาจารย์ได้แสดงภาวะของเจตสิกปรมัตถ์ทั้ง52ดวงพร้อมทั้งการที่เจตสิกธรรมเหล่านั้นเข้าประกอบกับจิตโดยสัมปโยคะในและสังคหาในสัมปโยคะในหมายถึงเจตสิกแต่ละดวงเข้าประกอบกับจิตใดบ้างซึ่งได้แสดงสัมปโยคะในไว้มี16ในคือ สัพพจิตตสาธารณเจตสิก7มีสัมปโยคะ1ในปกิณกะเจตสิก6มีสัมปโยคะ6ในอกุศลเจตสิก14มีสัมปโยคะ5ในโสภณเจตสิก25มีสัมปโยคะ4ในรวมเจตสิก52มีสัมปโยคะ16ใน สังคหาในหมายถึงจิตแต่ละดวงมีเจตสิกใดเข้าประกอบได้บ้างซึ่งแสดงสังคหาไว้33ในคือโลกุตระจิต40มีสังคหา5ในมหคตจิต27มีสังคหา5ในกามาวจรโสภณจิต24มีสังคหา12ในอกุศลจิต12มีสังคหา7ในอเหตุกะจิต18มีสังคหา4ในรวมจิต121มีสังคหา33ใน ตาทุพยามิสกาในตาทุพยามิสกาในหมายถึงแสดงความเป็นไปของเจตสิกตามในทั้งสองรวมกันคือสัมปโยคะและสังคหะดังต่อไปนี้ อัญญสมนาราศี13ผัสสะเจตสิกเกิดในจิต89และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นผัสสะเวทนาเจตสิกเกิดในจิต89และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นเวทนาสัญญาเจตสิกเกิดในจิต89และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นสัญญาเจตนาเจตสิกเกิดในจิต89และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นเจตนาเอกคตาเจตสิกเกิดในจิต89และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นเอกคตาชีวิตินทรียเจตสิกเกิดในจิต89และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นชีวิตินทรีย์ มนสิการเจตสิกเกิดในจิต89และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นมนสิการวิตกเจตสิกเกิดในจิต55และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นวิตกวิจาระเจตสิกเกิดในจิต66และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นวิจารอธิโมกขเจตสิกเกิดในจิต78และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย50เว้นอธิโมกข์และวิจิกิจฉาวิริยะเจตสิกเกิดในจิต73และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย51เว้นวิริยะปีติเจตสิกเกิดในจิต51และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย46เว้นโทจตุกะ4วิจิกิจฉาและปีติฉันทะเจตสิกเกิดในจิต69และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย50เว้นฉันทะและวิจิกิจฉา อกุศลราศี14โมหะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต12และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย26เว้นโมหะอหิริกะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต12และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย26เว้นอหิริกะอโนตปปะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต12และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย26เว้นอโนตปปะอุทธัจจะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต12และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย26เว้นอุทธัจจะ โลภะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต8และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย21เว้นโลภะ ทิฏฐิเจตสิกเกิดในอกุศลจิต4และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย20เว้นทิฏฐิมานะมานะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต4และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย20เว้นมานะทิฏฐิโทสะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต2และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย21เว้นโทสะอิสสาเจตสิกเกิดในอกุศลจิต2และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย19เว้นอิสสามัจฉริยะกุกุจจะมัจฉริยะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต2และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย19เว้นมัจฉริยะอิสสากุกุจจะกุกุจจะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต2และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย19เว้นกุกุจจะอิสสามัจฉริยะถีนะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต5และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย25เว้นถีนะมิทะเจตสิกเกิดในอกุศลจิต5และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย25เว้นมิทะวิจิกิจฉาเจตสิกเกิดในอกุศลจิต1และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย14เว้นวิจิกิจฉา โสภณราศี25ศรัทธาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นศรัทธาสติเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นสติหิริเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นหิริโอตัปปะเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นโอตัปปะอโลภะเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นอโลภะอโทสะเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นอโทสะตัตระมัชฌตตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นตัตระกายปัสสัทธิเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นกายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธิเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้น จิตตปัสสัทธิกายละหุตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นกายละหุตาจิตตละหุตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นจิตตละหุตา กายมุทุตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นกายมุทุตาจิตตามุทุตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นจิตตามุทุตากายกัมมัญญตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นกายกัมมัญญตาจิตตกัมมัญญตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นจิตตกัมมัญญตากายปาคุญญตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นกายปาคุญญตาจิตตปาคุญญตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นจิตตปาคุญญตา กายุชุกตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นกายุชุกตาจิตตุชุกตาเจตสิกเกิดในจิต59และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นจิตตุชุกตาสัมมาวาจาเจตสิกเกิดในจิต มหากุศลจิต8และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย33เว้นวิรติ3อัปปมัญญา2สัมมากัมมันตะเจตสิกเกิดในจิตมหากุศลจิต8และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย33เว้นวิรติ3อัปปมัญญา2สัมมาอาชีวะเจตสิกเกิดในมหากุศลจิต8และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย33เว้นวิรติ3อัปปมัญญา2สัมมาวาจาเจตสิกเกิดในโลกุตระจิต8และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย35เว้นสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะเจตสิกเกิดในโลกุตระจิต8และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย35เว้นสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะเจตสิกเกิดในโลกุตระจิต8และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย35เว้นสัมมาอาชีวะกรุณาเจตสิกเกิดในจิต28และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย33เว้นอับ2วิรติ3มุทิตาเจตสิกเกิดในจิต28และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย33เว้นอับ2วิรติ3ปัญญาเจตสิกเกิดในจิต47และมีเจตสิกเกิดร่วมด้วย37เว้นปัญญา อวสานคาถาอิจานุรุทธรจิเตอภิธัมมัตถสังคเหทุติโยปริเฉโทยังสัมมาเสเนวานิธิโตปริเฉทที่สองชื่อว่าเจตสิกสังคหวิภาคในปกรณ์อภิธัมมัตถสังคหะซึ่งพระอนุรุทธาจารย์ได้รจนาไว้จบลงด้วยประการฉะนี้